นี่ครับ
สวัสดีครับ
โน้นเลยลูกเข้าไปในโน้นเลย ไปในโน้นเลยลูกตรงนี้เดี๋ยวตู้ปนอมาเข้าไปหาเป็น ญาติญาติอยู่ในรูนั้นเลย นั่งได้ครับเข้าไปเลยครับ
ไม่เป็นแต่ฟิล์มชอบ ข้างหลัง มันก็มีผู้ชายที่ชอบข้างหลัง
ยังไม่วาย
เป็นคน
น้องไม่กลับไปทำกุ้งเอง
มานี่ ปีนจะกลับไปเลย
เพื่อนผมอ่ะแม่งทำแค่กุ้งแห้งนะ
อยู่ด้วยกันไงอยู่อ่ะ
อ๋อส่งเป็นครอบครัว
ให้ไปสร้างบ้านนะ
บ้านอยู่สาขาเรียกว่าทำกุ้งแห้งอย่างเดียวโอ้โหแม่ง
แรงวะล่ะ
ทำไมพี่แต๊กไม่เกิดมาเป็นเสี่ยอู๊ด
เออ
ทำได้ทำไม
เอ้านี่มึงไม่มามึงรู้ความสามารถเหรอ รู้เอา
อันนี้ขายพระไม่ได้แค่จับก็รู้แล้ว
แต๊กมันจะออกด้วย
พี่นี่เขาบอกว่านกแก้วมาคอจะเกาะอยู่อย่างนั้นเหรอ
นกโอ้โหนกแก้วอย่างนี้ไม้ก็หักสิครับ
พูดปั๊บไหลย้อน
เขาเองเอียงเลยอ่ะ
สารเลว
อันนี้อ๋อที่มีข่าวปลาวาฬหัวขวดเกิดขึ้น
เฮ้ยแกเกรงใจแฟนคลับตุ้ยเขาบ้าง
พี่
เข้าใจว่า
เกรงใจมาก
เดี๋ยวเขาก็มองฉันในลักษณะไม่ดีขึ้นมาเลย
ดีไม่เต้นโชว์เนี่ย เดี๋ยวเข้ารายการเต้นโชว์
มองอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ใส่หัวเดี๋ยวผมอ่านปีทฤษฎีจริงๆนะ หน้าไม่เปลี่ยนเลย
ก็คือรุ่นถ่ายไงแล้วก็ทำผมสั้น
ใช่ดี
ตีโค้งวงไปได้เนี่ยตีโค้งไม่ได้ไหมเนี่ย
แต่อีกคนน่ะเหมือน
เดี๋ยวมึงก็ไปก่อนเนี่ยสองกล้อง
มันที่มันเป็นนางแบบเก่า
เดี๋ยวมึงไปกูหลบให้
ผมสั้นอ่ะ
โฆษณานี้ไงที่มันเป็นชื่อ
ครับเตี้ยเดอะตุ๊ก นักสืบตลาดแตก
เรื่องใหม่เหรอ
เตี้ยเดอะตุ๊กนักสืบตลาดแตกกับตุ้ย
ต้องดูแลเลย
อะไรเนี่ย
ชื่อของมีค่า
วันนี้ฉันเข้าห้องน้ำครั้งเดียว
จริงเหรอผู้หญิงมันผู้หญิงสาวโดนใจผู้หญิง
แรงอ่ะ รายการไปแล้ว
เก็บกด
จะไปถามถึงเขาทำไมล่ะ
แต่ตัวน้องอ่ะ
โอ้โหแต่ว่ารักกันมาก
คือ น้อง อยู่อ่ะ กู
สวัสดีเลยอะ
ชีวิตผมมีค่าแล้วชีวิตอื่นไม่มีค่าเลยไงวะ
ในละคร
นั่นไงครับ
ที่ไหนเนี่ย
เสื้อแดงด้วยป่ะ
คนละประเทศ
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
เออไม่ใช่บ้าน
เอาเหรอ
ไม่ใช่บ้านเรา
โถ่เอ้ยไม่มันเลยเฮ้ยอย่าเลย อยู่ตรงเนี้ยเสียวนะ มีพม่าป่ะ
จะซิบทำไมพูดเสียงดังๆดิ
สุด1 นาที
บอกว่าไม่อยากกระซิบเดี๋ยวได้ใจ
นินทา เพิ่งรู้เนี่ยตากล้องเป็นที่คนขี้นินทา
ไม่ใช่เขากำลัง ถกปัญหานี้อยู่ ปัญหาของความไม่